จุแซ่บๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็สิพาทุกคนมากินตำขนมจีนคันแทนาจ้ะทุกคนก็น่าสิเป็นคันแทนาเนาะมันมันไม่มันไม่ใช่สามสิบกีบหรือว่า หรือว่าดอกจอกเนาะจ้ะเนาะนุชก็นุชก็ <laughs> มันบ่มีชื่อในแพ็กเกจอะ นุชก็หาค้นหาอยู่มันหาบ่พ้อจ้ะบ่บ่รู้ว่ามันอะไรเนาะนุชก็เบิ่งบ่ออก คิดว่าคิดว่ามันเป็นอะไรจ้ะทุกคน มันไม่ใช่มันไม่ใช่สามสิบกีบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็นุชก็มีเนื้อ เนื้อสดๆมากินด้วยจ้ะทุกคน เห็นพี่คนนึงเพิ่นกินกับส้มตำเนาะจ้ะเนาะนุชก็อยากลองกินนุชก็อยากลองกินเบิ่งแต่มื้อนี้นุชกินกับตำขนมจีนจ้ะนุชก็มีไอ้อันนี้ด้วยจ้ะทุกคนแจ่วขมจ้ะ <laughs> มาจุน้ำจ้ะทุกคนผักนุชก็สิมีซ้ำนี่ละจ้ะไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกัน ยังงงๆอยู่อันนี้คืออะไร อืม อืม ขนมจีน พันเลย อืม ชอบมาก อืม เนื้อสดๆ กินกับส้มตำแต่หนูกินกับตำขนมจีนเนาะจ้ะเนาะลองเบิ่งจ้ะทุกคนไปแซ่บๆกันจ้ะ อืม นุ่มๆ อร่อยเด้อ เนาะว่ามีบักฮุงจ้ะคันว่ามีบักฮุงก็สิลองกินกับตำบักฮุงเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ตำขนมจีนก็แซ่บเด้อจ้ะกินกับเนื้อสด อืม แซ่บมาก จุน้ำจ้ะ อืม เนื้อนุ่มๆมื้อนี้ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน จุแซ่บๆเลยจ้ะ พัน คันไทนา ถ้ามีไผหูจักซื้อกะพิมพ์บอกคอมเมนต์บอกนุชในเด้อจ้ะเด้อ นุชสิได้เอิ้นถูกเนาะจ้ะเนาะ อืม อืมแซ่บมาก อร่อยมาก น้ำส้มตำกินกับอะไรก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ว้าว เนื้อสดๆจุเลยจ้ะ เปิดกินนานแซ่บแห้ง เนื้อพันคันไทนา มาจ้ะทุกคน อร่อยมาก อืม คำใหญ่ๆแบบตาสวดเลยจ้ะทุกคน อืม อืมสุดยอด เนื้อสดกินกับส้มตำ เข้ากันอีหลี อืม ขนมจีนพันเนื้อ ขนมจีนพันเนื้อแซ่บๆจ้ะทุกคน อืม คุยคุยคุย อืม สุดยอด อืม ขึ้นหอดตับเนาะจ้ะเนาะ มันหนาแบบเนี้ย นุชเห็นนุชเสิร์ชเบิ่งเนาะที่ว่า มันคล้ายคลึงกับตัวไหนมากที่สุด มันคล้ายคลึงกับคันแทนาหนูก็เลยคิดว่ามันเป็นคันแทนา อืม ครับ อืม คุยกับน้ำส้มตำไปเลย อ่า แซ่บแห้ง สองต้น ต้นใหญ่ๆเลยจ้ะทุกคน นุ่มมาก อืม อืมแซ่บแห้ง อืม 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 อ่าเผ็ดแห้ง เจ้านี่เผ็ดมากๆเลย ปาด สุดยอด สุดยอดของความเผ็ด เอาสบายนางลงไป สบายนางมาจ้ะ คันไทนา คันไทนาลงไป เนื้อสดๆของเขาลงไป ราดน้ำส้มตำ ไปจัดคน ว้าว คำใหญ่มาก ไปจัดคุณซ้ำๆกัน อืม อืม อิ่มแล้วจ้าทุกคนบ่ไหวแล้วมื้อนี้ แซ่บ รู้สึกบอกว่าน้ำส้มตำกับเนื้อเข้ากันเข้ากันจ้าทุกคน <laughs> กินอีหยังก็เข้ากันเหมือนเนาะจ้ะเนาะกับส้มตำเนี่ยเนาะ แซ่บอีหลีจ้ะทุกคนเห็นเจ้าพ่อเห็นเอื้อยแล้วกินเนาะกินกับส้มตำเนาะก็ลองมากินเบิ่งมันก็เข้ากันอีหลีอยู่ได้ล่ะ <laughs> ไปแล้วจ้ะทุกคนจังได๋ก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย